สวัสดีค่ะ ไอจากนิสสันเมกาออโตโมบิลติวานนท์สาขาดอนเมืองนะคะ วันนี้ไอมีรถดีๆ จะมาแนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมกันค่ะสำหรับวันนี้รถที่จะมาแนะนำนะคะ เป็น All-New Nissan Almera ที่มาพร้อมกับรูปโฉมใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่ทั้งคัน วันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี โฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้นค่ะทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ เหมาะกับคนรุ่นใหม่อย่างคุณลูกค้าทุกท่าน กระจังหน้ามาแบบ V-Motion นะคะ พร้อมกับโลโก้ใหม่ดีไซน์สปอร์ตมากขึ้นนะคะทำให้ดูทันสมัย ภายใต้โลโก้ตัวนี้นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ที่จะช่วยแจ้งเตือนรถก่อนการชน เหมาะกับลูกค้าที่เป็นมือใหม่ในการฝึกหัดขับรถนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกค้าที่เคยขับรถอยู่แล้ว เพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเป็นล้อแม็กนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นมาตรฐานสำหรับรถซิตี้คาร์ทั่วไป ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เป็นไฟเลี้ยวทำให้เพิ่มความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น ที่สำคัญรถของเรานะคะ มี Blind Spot Warning แจ้งเตือนรถในจุดอับสายตา เพิ่มความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นด้วยค่ะ จุดถัดไปนะคะจะเป็น Intelligent Key ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ารถได้โดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาสามารถกดปุ่มนี้เพียงปุ่มเดียวนะคะ เข้าไปในตัวรถได้เลย แล้วก็มาพร้อมกับ ปุ่มพุชสตาร์ทด้วยสะดวกสบายมากขึ้นในการเข้าใช้รถค่ะ ในส่วนของท้ายรถนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เพิ่มความสว่างความคมชัด ในส่วนของรถที่ตามท้ายมานะคะ จะเห็นเราได้ชัดขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ฝากระโปรงท้ายตัวนี้นะคะ เป็น ไอ คี ด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถกดปลดล็อกรถได้จากฝากระโปรงท้าย แล้วก็เปิดตัวฝากระโปรงท้ายได้เลยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ กล้องตัวนี้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะคะสำหรับรถ Almera มีให้ สี่ ตัวเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ลูกค้าสามารถมองเห็นทัศนวิสัยรอบๆตัวรถได้จากกล้องทั้ง สี่ ตัวเลยนะคะ ภายในของห้องเก็บสัมภาระตัวนี้กว้างเป็นพิเศษนะคะ รถอีโก้คาร์ในราคานี้เรียกได้ว่ากว้างมากๆ ลูกค้าสามารถวางกระเป๋าเก็บสัมภาระได้ถึง สาม ใบและของอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกด้วย ท้ายรถแบบนี้นะคะ เทียบได้กับรถคลาสสูงๆได้เลย สำหรับภายในนะคะ เรามีหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ เป็นทัชสกรีนลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้เลย ตัวนี้ลูกค้าจะสะดวกสบายมากขึ้นในการใช้งานนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าจอทัชสกรีน หน้าจอขนาดใหญ่ ที่สำคัญตรงพวงมาลัยนะคะ จะเป็นมัลติฟังก์ชัน ตัวนี้ลูกค้าสามารถควบคุมทั้งตัววิทยุ แล้วก็หน้าจอ ที เอฟ ที ได้จากตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ ส่วนในจอ ที เอฟ ที เนี่ยเป็นขนาด เจ็ด นิ้ว จะมองเห็นได้ชัดขึ้น แล้วก็แสดงรายละเอียดของตัวรถได้มากขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของเบาะนั่งนะคะ ออกแบบมาใหม่ใช้ระบบ Zero Gravity ตัวนี้จะช่วย support หลังของลูกค้าได้มากขึ้นทำให้ลูกค้าเนี่ยลดการเมื่อยล้าในขณะขับขี่ได้ด้วยค่ะสำหรับโปรโมชั่นในเดือนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถออกรถเริ่มต้นได้ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ผ่อนสบายกระเป๋าเพียง แปดพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตามช่องทางทางด้านล่างนี้เลยนะคะ นิสสันเมกาออโตโมบิลติวานนท์ยินดีให้บริการค่ะ